ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง sompongke story ทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาชม จุดที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจซื้อ Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์อย่างแน่นอนนะครับ ไปชมข้อแรกกันเลยครับว่า เป็นจุดที่เราต้องตัดสินใจซื้อคันนี้แน่นอนนะครับก็คือ ผมให้ดูก่อนนะครับชิวหน้านะครับ นะครับ ชิวหน้ามีขนาดใหญ่มากนะครับสามารถที่จะไม่แหวกลม ขณะขับขี่ความเร็วสูงได้ดีนะครับแล้วก็ ให้ดูชิวหน้าครับ ชิวหน้ายังสามารถที่จะให้ลมผ่าน ลมเข้าตรงนี้ผ่านตรงนี้ได้เลยเนี่ยเป็นการทำ aerodynamic ให้อย่างดีนะครับสามารถ ที่จะทำความเร็วได้อย่างดีนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับก็คือ รูปทรงนะครับ จะเห็นว่ารูปทรงของ Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์นะครับ เป็นรูปทรงที่ สวยงามมากนะครับ Aggressive Design แล้วก็ เอาเป็นว่าสวยงามอ่ะโดนใจวัยรุ่นเมืองไทยนะครับผม เนี่ยครับ ดูไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับไฟท้ายสองตาด้วยไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับ นี่นะครับเป็นข้อที่สองที่เราต้องซื้อ Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนต่อไปคือข้อที่สามนะครับ โช้คครับเป็นเรื่องของโช้ค อย่างที่เขาเคลมไว้นะครับโช้ค Malaguti นะครับ ปรับได้ ห้าระดับนะครับเดี๋ยวนับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้าระดับนะครับ ซึ่งเนื่องจากปรับโช้คได้ห้าระดับนะครับจึงทำให้เราสามารถที่จะ ปรับยืดหยุ่นในการบรรทุกน้ำหนักได้ดีนะครับ ข้อที่สามไปแล้วนะครับต่อไปข้อที่สี่ครับ เนี่ยครับจุดเด่นที่สำคัญถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันจุได้ สิบ ลิตร ซึ่งพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ในปัจจุบันนะครับไม่สามารถที่จะ มีถังน้ำมันได้ ขนาดนี้นะครับ มีเมดิสันนะครับหนึ่งห้าศูนย์ที่สามารถจุ สิบ ลิตรนะครับ ถ้าเป็นค่าย Honda หรือ Yamaha ก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด ลิตรเท่านั้นนะครับ นี่ครับข้อที่สี่ ข้อที่ห้าที่เราควรต้องซื้อ Malaguti นะครับ แป๊บนึงครับขอลงนิดนึง ปึ๊บ นี่ครับคือไอ้นี้ มาพร้อมกับ เบรก combine เบรก เป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะครับ ซึ่งดิสหน้านะครับเป็นสาม pot ซึ่งพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบซีในเมืองไทย ไม่มีปั๊มเบรกแบบสาม pot นะครับซึ่งการมีเบรกสาม pot ทำให้ประสิทธิภาพในการ จับของจานเบรกกับผ้าเบรกได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คือเบรกจะดีกว่านะครับเบรกจะดีที่สุดในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ อันนี้ไม่รู้ข้อที่เท่าไหร่นะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ เรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวให้ดูที่เรือนไมล์นะครับ ข้อนี้ก็สำคัญครับ เห็นไหมครับเรือนไมล์ เรือนไมล์ Malaguti จะมีหน่วยวัดเป็นไมล์ต่อชั่วโมงมาให้ด้วยนะครับนี่ครับไมล์ต่อชั่วโมง อันนี้คือไมล์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้คือวัดรอบซ้ายวัดรอบขวานะครับ ส่วนตรงนี้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย จะเอียงซ้ายนะครับเหมือนเครื่องบินนะครับ เปิดไฟเลี้ยว ขวา ก็จะเอียงขวานะครับลองเปิดไฟกระพริบสองข้างดูนะครับ มันก็จะกระพริบสองข้างแบบไม่เอียงนะครับก็คือขึ้นกลางลงนะครับ ซึ่งเรือนไมล์ถือว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดพิเศษมากนะครับของเมดิสันนะครับ เราควรต้องซื้อ ก็เพราะเรือนไมล์ก็มีผลด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นบังโคลนหลังไหมครับ หนึ่ง ถ้าใส่ติดไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะกันโคลนได้อย่างดีนะครับ โคลนไม่มีกระเด็นขึ้นใส่หลังแน่นอนนะครับ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ แต่ถ้าใครอยากเอาไปแต่งแบบสปอร์ตแต่งแบบซิ่งนะครับ ก็สามารถที่จะถอดบังโคลนตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ท้ายก็จะสั้นแบบนี้นะครับ เหมือนรถซุปเปอร์สปอร์ตหรือว่ารถบิ๊กไบค์นะครับ ก็ถือว่าตกแต่งได้ง่ายนะครับ นี่แหละครับ ก็คือ ข้อที่เราต้องควรซื้อ Madison หนึ่งห้าศูนย์ ใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มาสั้นๆแค่นี้นะครับ ก็เชิญชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ